เอาอะไรไปจริง ประตูรั้วบ้านยังไม่เคยเห็นเลย ทุกวันนี้
ต้องพาเข้าแล้ว
ไม่เห็นอะไรวันนั้นคุณไปบ้านผมมา คือวันวันอะไรนะอ๋ออ๋อเห็นเห็นเห็น แต่จำไม่ได้เดี๋ยวต้องไปดูใหม่ เอาไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วผมว่าพี่กันมีอะไรอยากพูด
อ๋ออ่ะเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเมาส์แต่เรื่องของไบร์ทวินแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้เมาส์คนอื่น
อ่า
เรารู้สึกคันปาก แต่ได้ข่าวมาว่าเดี๋ยวคุณเนี่ยจะต้องมีโชว์พิเศษให้กับพี่อ่าทุกๆคนอีก
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราให้สองคนไปเตรียมตัวกันก่อน
ครับ ครับผม
เออ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เมาส์ต่อ โอเคไหมงั้นเดี๋ยวให้ไบร์ทกับวินไปเตรียมตัวก่อนเลยจ้าทีม
ครับโอเค
เอ้
งานจ้า
ย
เดี๋ยวมานะครับ
ใบมองกล้องด้วย
อ่ะ แมวไม่อยู่หนูล่าเริง
ไม่ต้องเมาส์แล้วนะ
อ่ะ
นินทาอะไรกันหรือเปล่าไม่เอา
เมื่อกี้พี่ออฟ พี่ออฟเพิ่งส่งส่งข้อความมาใหม่มา
อ่าผมว่าว่าอ่าเดี๋ยวเรามาเมาส์เดี๋ยวเรามาเมาส์กันเองดีกว่ามีอีกหลายคนเลยที่เราอยากจะเมาส์รู้สึกคันปากยุบ.
ครับผม